คนผู้สร้าง เยอะ ความสุขใสทุกวัน
ສະບາຍດີທຸກທ່ານ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາຕຽມຄວາມພ້ອມເນາະ ຈັດງານສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ ງານຂອງພວກເຮົາຕອນແລງກໍຈະໄດ້ຈັດຂຶ້ນ ໂອ້ ນີ້ພໍ່ທັນກໍມາຖ້າກ່ອນແຫຼະເນາະ ເພິ່ນກໍຢາກມາເບິ່ງການຈັດງານປີໃໝ່ ມາຕຽມຄວາມພ້ອມຂອງລູກຫຼານ
เก็บภาพเด็กๆก่อนตอนแรกมันเกิดใสใสโอ้พุ่นกลางเต็นท์ พุ่นนู่นนี่ เอ่อเธอ พูน นี่แลน ไหนคือโบเขาน้ำเขาสายฝน ฮะ อืม อืมเตรียมงานตอนแรง เนาะหลังจัด
วันเกิดด้วยปีใหม่
ตอนแรงบ่โอ้วันเกิดอีก
วันเกิดด้วยปีใหม่
งานนี้สิเกิดขึ้นได้ก็ญ้อนหลายภาคส่วนมาประกอบส่วนเนาะ พี่น้องพ้องปายหมู่คู่มิตรสหายเพื่อกินนำกัน ก่อนจะเปิดงานตอนแลงนี่ก็โอ้มาเช็คความพร้อมก่อนเครื่องเสียง เชิญนักร้องมาแต่พังขัวบ่ได้นี่เพิ่นมาเทคเสียงก่อน เพิ่นย้านบ่ได้ฮ้องตอนแลงนี่ มาลองเบิ่งเครื่องเสียงก่อน สงสัยได้ญาติไมค์กันแล้วตอนแลงนี่เนาะ ถือว่าพังขัวมาต้นฉบับได้มาเลยนี่โอ้เสียงเพิ่นบ่ธรรมดา
เหนื่อยล้ากันเท่าไร กี่ครั้งที่คุณ น้ำตาไหลออกมา
กิจกรรมตอนแลงพวกเราก็จะมีการจกสลากได้รางวัล
ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ไข่นะครับ
ไปเนาะผู้ที่มาร่วมงาน
ที่มา ห้อยมันมาเกินรถเมล์
พอตกมาฮอดค่ำคืน โอ้ก็มีแต่ลูกหลานเต็มอยู่ เอามาเป่าเค้กวันเกิดอวยพรปีใหม่ก่อนเนาะ แล้วจากนี้พวกเราจังมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
Happy.
บรรยากาศในค่ำคืนนี้ก็เต็มไปด้วยความม่วนซื่นเนาะ หมู่คู่เพื่อนมิตรสหาย และก็พี่น้องพ้องปายมาเข้าดาวนำกันมื้อนี้ก็จัดฮบลำวง ก็ตามภาพนี่แหละเนาะ
มันก็ต้องทำใจ จะบอกคนเอาไว้ ว่าผู้ชายเจ้า โบราณสอนว่า
ตั้ม
ไม่สู้ไม่สู้เมียตน ทำไว้เมื่อต้องเจอคน ดังใจที่ไม่
ภายหลังพวกเฮาม่วนซื่นมาในระยะหนึ่งเฮาก็มาจัดกิจกรรมจกสลากเนาะเอาผู้ที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้ เพื่อตอบแทนบรรดาท่านที่มาร่วมในงานในมื้อนี้
มา เจวันคือบ่อยากขึ้นเนาะมื้อนี้เนาะคือบ่เห็นเต้นเนาะเจวันนี่เนาะเจวันคือบ่เห็นเต้นมื้อนี้เนาะ เออ
นอกใจ จะหากำไรนิดหน่อย
ได้เวลาเฮามานับถอยหลังนำกันเฮาสิไปสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมๆกันไซโย โชคโชคโชค ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีชัยมีหน้าที่การงาน และ มีความสุขสมหวังในหน้าที่ครอบครัวทุกประการ